นรกจริงๆอ่ะ
Really means to live life. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
ด่านที่แปดผ่านไปและด่านที่เก้า step by step ทำอะไรได้อะอันนี้กล่องอะไรโอ้ยรอบนี้มีเอ่อ golden apple มาด้วยเหรอเยี่ยมไปเลยของกินว่ะเก็บไว้นะเยอะๆเลยฮิวยาฮิวและเราเก็บมาให้หมด <laughs> ไม่ค่อยงกของเลยเห็นมันให้เราก็เอาโอเคโอ้โหยากนะเนี่ยดูครับอืมเป็นด่านอะไรเนี่ยด่านโต๊ะเรียนปะเนี่ย โอ้โหโคตรเจ๋งอะโอเคเอ่อ try to land on the web ก็คือเราต้องตกลงไปที่ใหญ่ใช่ปะมาแอปเปิลก่อนเลยแอปเปิลทองกินเสร็จก็กระโดดตรงไหนมีอีกวะตรงนี้ก็มีนะข้างล่างก็มีเราจะเขาบอกว่า step by step เราจะต้องโดดลงไปข้างล่างโดดอู้รอบนี้ทำไมรอดวะ ไม่รู้เหมือนกันโอเคนี่ตรงไหนอีกฮะอืมมี Night Vision แล้วก็ Potion Heal น่าจะกินแล้วเพิ่มเลือดนะฮะอืมไม่มีใหญ่ ชื่อด่านบอกว่า step by step เราก็ต้องลงไปทีละขั้นนะผมเชื่อด่านเชื่อด่านโอ้โหอย่างนี้ป่ะฮึบอืมได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อย่าตายนะฮึบอืมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เสียวเสียวเสียวฮึบได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พอตายไปยี่สิบเอ็ดครั้งแล้วเราจะไม่ตายอีกอืมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่หมดโอ้หมดแล้วฮะอ่าแล้วไงต่อ เดี๋ยวมีตรงไหนให้เรากระโดดอีกไหมรู้สึกว่าจะเห็นตรงนั้นครับแต่ว่าผมไม่มั่นใจว่าถ้าโดดลงไปแล้วเราจะตายหรือเปล่านะขอสำรวจอะไรเพิ่มอีกนิดนึงก่อนได้ไหมอืมตรงนู้นก็เป็นโต๊ะโอเคอย่างกับแอนท์แมนเลยเนี่ยโอเคตัดสินใจผมจะโดดไปตรงนั้นละ Let's go ตายเพิ่มมาอีกไม่รู้เท่าไหร่อะรอบนี้เอ้ยลงลงสวยลงสวยทำไมต้องโยกตามด้วยคือผมสงสัยอยู่สองฝั่งเว้ยฝั่งนี้ซึ่งไม่รู้ว่าจะกระโดดได้หรือเปล่าแล้วก็ ฝั่งนี้ผมไม่มั่นใจว่าฝั่งไหนมันถูกอะฮะ เนี่ย แต่ผมเชื่อมั่นว่าฝั่งนี้มันจะต้องถูกเว้ย อ่ะ ลองดูอีกรอบนึงแล้วกัน อึ๊บ โอเค อึ๊บ อืม โอเค โอเค หมดแล้วครับ เราต้องโดดไปตรงนั้นอย่างเดียว ไม่มีทางอื่นแล้ว จริงๆ ผิดทาง ผมว่าผิดทาง น่าจะทางนี้แน่นอนครับ นี่ แล้วก็ข้างล่างสุด โอเค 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 ฝั่งนี้แหละผมมั่นใจฮะ โอเค โอเค ได้อยู่ <laughs> ทำไมต้องทำทำคอตามเลยผมจะไม่เก่งละ อืม โอเค step by step ไอ้น้อง step by step จบนะฮะ โอเคครับ โอเค ข้างล่างมีใยแมงมุมอยู่ และเราต้องโดดไปตรงใยแมงมุม ฟึบ เยี่ยม หลังจากตายไปประมาณแปดรอบ เพิ่ <laughs> งได้มา โอ้โห อะไรเนี่ย ลงมาสูงใช้ได้เลยเนี่ย แล้วก็เหมือนมีป้ายตรงนี้ครับ from here step by step จากตรงนี้ step by step อีกละ เขาบอกว่า step by step ก็ อ่ะ ลงจากตรงนี้ ลงจากตรงนี้ ฝั่งไหนดีครับ เอาตรงนี้ดีกว่าเนาะ ลงจากตรงนี้ โอเค ผมไม่ค่อยมั่นใจตรงสีแดงเลยว่ะ ถูกใช่ไหมเนี่ย กลัวมาไม่ถูกอะ เอาไง สีแดงนี้หรือว่าไปฝั่งนี้ดี ผมว่าสีแดงเหมือนกันนั่นแหละ โอเค อุ้ยไม่เหมือน ชิบหายเนี่ย เราลงฝั่งฝั่งถูกฝั่งผิดเนี่ย เพราะว่าเราลงฝั่งถูก ขวาดิครับ ขวาดิครับ โอเค ตรงนี้ก็มีนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้มีไหม ตรงนี้ก็มี โอเค มีสองฝั่งเลย ลงฝั่งไหนก็ได้ ลงฝั่งนี้ก็ได้ โอเค เสียวเนี่ย <laughs> มีใครลุ้นเหมือนผมมึงเนี่ย ใจตกไปอยู่ตรงตาตุ่มเลยพี่ชายทั้งหลาย โอเคครับ ตอนนี้ step by step ของจริงเลย แล้วผมต้องทำไงต่อครับเนี่ย หรือว่าเราต้องโดดลงไป ใช่ไหม มันไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังใช่ไหมเนี่ย โอเค ต้องโดด ไป ไอ้น้องพี่ comeback มาแล้ว โอเค ข้างล่างเรามีเหมือนกับเขาเรียกอะไรอะ นี่ฮะ เหมือนที่ ให้เราพิง ให้เราพิง โอเค ให้เราพิง โอเค เราต้องโดดไปฝั่งไหนครับเนี่ย ผมเชื่อว่าต้องโดดไปฝั่งนี้ ไป ไป โอเค โอ้รอบนี้ผมไม่เอา ไม่เอาเพชรก็ได้ <laughs> ขอเถอะให้ผ่านลงไปนี้คงหวังว่าไม่ตายนะ บอกว่าจะไม่ตายนะ สิบ ครั้ง กว่าจะมาถึงนี่ได้ โอ้โห ดูครับ สวยนะเนี่ย ดูครับเป็นเหมือนกับว่าเราอยู่ในห้องครัว ตรงนู้นเป็นตู้ปลาเนาะ ส่วนตรงนี้เป็นซิงค์ ล้างจานเนาะ โอ้เขาทำออกมาดีนะเนี่ย ว้าว สุดยอดเลย เฮ้ย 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 เจ็ดสิบล้าน โอเค very good เราก็ออกไปจากตรงนี้กันนะครับ ไป ต่อไปเป็นด่าน ฝน เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ฝนดิ รถไฟ เลน เรน เออ อือหือ อือหือ เอาชีวิตรอดยังไงเนี่ย ขอเปิดดูหน่อย โอเค พอลงไปปุ๊บ เราจะต้องออกไปฝั่งนี้สุด ฝั่งนี้ใช่ไหม โอเค ได้ครับเฮีย ปิด แล้วก็ ปุกไปแล้ว เลี้ยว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 โอเค โอเค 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 ว้าว easy จริงๆมันก็ไม่ easy หรอก ผมตายไปรอบนึง เดี๋ยวนะ เฮ้ย รอบนี้ไม่มีให้เราจริงหรอ โอ้โห เศร้าเลยเนี่ย กะจะเอาเงินสักหน่อยเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีแอบซ่อนอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ เอ้ย นี่ไง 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 โอเค เพส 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 ด่านต่อไปเป็น โอ้โห เฮล นรก ด่านที่สิบเอ็ดแล้วนะเนี่ย เมื่อไหร่จะจบเนี่ย ไป อุ้ย อุ้ย นรก นรกจริงๆอ่ะ โอ้ <laughs> โดนไฟลวกตายเนี่ย อ่า เอาใหม่โอเคผมรู้แล้วขอดูหน่อยขอดูขอดู เราต้องลงไปทางไหนวะ landing ลา ซ้ายล่างโอเค ลงจากซ้ายล่างนะฮะที่เหลือก็เสี่ยงดวงเอาเลยแล้วกัน เจอกันเฮล ว้าว ว้าวซ้ายบนบนเออ โอ้โหยากเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหโคตรยากเลยโคตรยาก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 ผมไม่ไม่ไม่ลงแบบส่งแล้วลงแบบจริงจัง นี่ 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 น้ำโอ้ย เกือบถึงน้ำแล้วอ่ะ โอ้โหไป น้ำทำไมอ่ะมันน้ำอยู่ข้างหน้า What the fuck Come on bitch Come on เออ รอบนี้ผมไม่ดึงดันนะฮะที่จะลงไปข้างหน้านะผมลงไปข้างหลังนี่แหละครับ No baby เราไม่ขึ้นก็ได้นี่ ไป โอเครอดตายละ ไปด่านต่อไป yeah set day วู้ด่านนี้เป็น ความตายเหรอคืออะไรอ่ะ เดทอ๋อนี่นี่นี่ โอเค สาม สอง หนึ่ง ไป ปุ๊บ โอ้ ผมก็ตกใจก็นึกว่ามันเป็นหงเป็นเหวโอ้ เอางี้เลยเหรอ ขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายขวาร้ายซ้ายดีซ้ายซ้ายซ้ายก่อนเลยแล้วกัน ซ้ายซ้ายเล็งซ้ายครับเล็งซ้ายเล็งซ้ายไปซ้าย เล็งซ้าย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 ซ้ายเราเล็งซ้ายเล็งซ้ายสวยครับน้ำน้ำ ไปยัง น้ำน้ำน้ำเล็งซ้ายก่อนซ้ายซ้ายเสร็จหาน้ำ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  โอเค วู้ตอนนี้เรามีร้อยล้านนะครับกับกับกับประเทศไทยมีร้อยล้านโอ้โหดูครับ ว้าว เหมือนเห็นข้างหลังเป็นอะไรแปลกๆอ่ะเดี๋ยวขอดูได้ไหม โอ้โห โครงกระดูกยักษ์นะเนี่ยว่าทำไมมันแปลกๆอะไรเด็ดๆคือโครงกระดูกยักษ์เนี่ยที่ ตัวเบลเลอร์เลยว้าว teleport หรือว่าจะปีนขึ้นไปผมเลือก teleport แล้วกันนะขี้เกียจปีน โอ้โห โอ้โห ว้าว ดูครับ เป็นงานประติมากรรมที่สวยงามมาก โอ้โห โอ้โห โอ้โห
Yeah. T G I F. Got a little money on a Spotify check. Shit been picking up, but I've been paying off debt. Haven't had a minute here to take a breath yet. No sweat.